ครับพื้นดินยังไงที่ เหมาะสมแก่การปลูกทุเรียนมากที่สุด นะครับ ดังนี้เลยนะครับ ก็คือ ดินก็จะเป็นเชิงเขาเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ เพื่อให้ ดินนะครับระบายน้ำได้ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีสถานที่แบบนี้พื้นดินแบบนี้นะครับ หนึ่ง จะได้รอดจากน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมเราก็ไม่โดนนะครับ สอง ดินก็จะ ระบายน้ำได้ดีนะครับ สองข้อเลยนะครับที่ได้เปรียบนะครับ เพราะทุเรียนชอบ แห้ง แล้วก็เปียกนะครับ ครับหากเพื่อนๆได้ จะซื้อที่ดิน มาปลูกทุเรียนนะครับ ควรเลือก ที่ดินประมาณนี้เลยนะครับ ลำดับที่สอง ก็ก่อนจะใส่ทุเรียนนะครับ เพื่อนๆต้องหาอะไรมาบังเป็นสแลนก่อนนะครับ ฝั่งทิศตก ฝั่งทิศตะวันออกแล้วก็ ฝั่งทิศตก ก็ ควรมีต้นลองกองหรือว่า ต้นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เพื่อ ให้เขาเป็นสแลน บังแดดให้ทุเรียนของเรานะครับ พอทุเรียนเราโตขึ้นมาหน่อยก็ เราก็ถอดออกได้นะครับ เพราะทุเรียน จะอยู่กับสภาพอากาศได้เลยนะครับ แต่ปลูกใหม่นะครับ สมควรเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต้องมีสแลนซ้ายขวานะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆจะใส่ทุเรียนนะครับ ต้องศึกษาตรงนี้ก่อนนะครับ ลำดับที่3ก็คือ ระบบน้ำนะครับ แต่อันนี้ทุเรียนใต้ทุเรียนยะลานะครับ ของพ่อยังไม่ได้ใส่นะครับ ระบบน้ำนะครับ เพื่อนๆดูโตเองตามธรรมชาตินะครับ โตนะครับ แต่ว่าจะช้าหน่อยนึง เพราะเขาไม่มีระบบน้ำนะครับ แต่ถ้าใส่ระบบน้ำก็ จะเร็วกว่านะครับ2 เท่าเลยนะครับ นี่ก็ต้นประมาณ 6-7 ปีแล้วนะครับผม แต่ก็โตนะครับไม่ค่อยรดน้ำนะครับ เพราะภาคใต้ของเรามีฝน เยอะอยู่นะครับ